กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานี่มา Channel สล็อตนะครับพบกับผมอีกแล้วประมาจารย์เจเจคนโก้คนเดิมนะฮะทุกคนวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับ Ways of the Qilin นะฮะหรือกิเลนของค่าย PG นั่นเองนะเหมือนเดิมเลยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้ทำตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ ย่อตัวก่อน ไปเลยครับผมทุนมา 20,000 ขออนุญาต ปรับ bet ก่อน จะ bet ที่100นะฮะ ก่อนจะไปเล่นเกมกันนะฮะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะขอ bet ที่100นะหมุนไม่เปิดเทอร์โบ30รอบ ทำ <coughs> ไมเสียงกูแหบวะ เอางาม วายเกิดเพื่อน ไหลไปจวดจ้าดหมาเห่าวายเกิดอีก1แมตช์แต่ไม่มีตัวเชื่อม <laughs> อย่าบ้าตาย เดี๋ยวเราลองแบบไม่เปิดเทอร์โบดูก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวเราลองเทอร์โบถ้าเทอร์โบไม่ดีกูซื้อ บอกแค่นั้นครับ <laughs> ยังไงเพื่อน มาสักที มาสักที เคโอ้โห ยังไงเพื่อน ขนาด BY นะครับผมไม่มีตัวเชื่อมนะ ว้าวไปดิ ว้าวไปดิ กิเลนหรือป่าชาวะเพื่อน10มาแถว3ยังได้คิวอยู่10แถว3ไม่งั้นก็เจว้ายงามกูเหมา3เพื่อน แล้วไหลไป ไหลไปไอ้ชาย ปะโถไหลได้นิดเดียวเอง สร้อยแถว2ไม่เข้าอีก กูเลยอย่างเหนื่อยเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห กว่าจะมาเพื่อนเจได้เปล่า ยังได้อยู่ เจแถว2ยังได้ผัก A แถวแรก J แถว2สวย A แถวแรกเพื่อน อุ้ยวายเกิดแต่อยากได้ A แถวแรกอะ ไม่มายังไง โอ้โห ไม่เข้าฮะ เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวลองกด50รอบ เปิดเทอร์โบดู วันนี้จะไม่มาหน่อยหรอเพื่อนเมื่อวานก็ไม่มานะ สวย สวย ไหลไปเหมา3อย่างไรต่อ อย่างไรต่อสร้อยมาเร็วแถวแรกโอ้โหผักมาเต็มแผง กูนึกว่ากูเป็นพ่อค้าขายผักนะฮะเมื่อกี้นี้นะ สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะที่ใต้คลิปนี้นะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไร คอนเทนต์อะไรนะฮะก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้ ทุกๆคน สร้อย คิวยังได้อยู่10ก็ได้สร้อยก็ได้เอางามพระราม8ตัวเชื่อมอยู่ไหน ยังได้อยู่เพื่อน โอ้โห โอ้ยคางคกอย่างเยอะนะครับผม สวย โอ้ย ตอนนี้ ติดลบไปเกือบ 4,000 จะบ้าตาย แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนท่านั่งก่อน อึ๊บอึ๊บ เกลือยาว เกลือยาวตรวจไตด่วน จบคลิปนี้แล้วตรวจไตด่วนครับ บอกเลย ยังไงของมึง โอ้โห สวย โอ้โห เกลือ ล้วนๆครับไม่มีหาอะไรผสมเลยเพื่อนเดี๋ยวขอลองหมุนเองดูนะเดี๋ยวปิดเทอร์โบแป๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห สวย โอ้ย ยังไงได้อยู่เพื่อนวายเกิด ไหลเคไปสวย คิวคิวคิว โอ้โหมึงช่วงนี้ฝนตกมึงไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นะคังคกเนี่ย มาแม่งไม่เคยไหลให้กูหรอก จะบ้าตาย สวยครับ10 10 10คางคกมาอีกแล้ว กูจะบ้าตาย โอ้โห scatter ไม่ทำท่าจะลงมาให้กูหน่อยเหรอให้กูชื่นใจหน่อยเหรอเพื่อน ไม่เห็นหน้าเลยนะครับผมเห็นตัวสองตัว อะไร อุ้ยเกลือยาวๆครับ เกลือยาวๆ โอ้ 7,500ค่อนข้างหนักนะเดี๋ยวขอ ลด bet นะ สัก70นะ จะได้ซื้อหลายรอบหน่อยครับทุกคน เผื่อได้ซ้ำนะ โอ้โหสวยงามพระราม8 6ตัว กี่หมุน6 7 8 10โอ้ย10คูณ3แม่งเอ้ยคูณ3นี่น่ากลัวผมบอกเลย ไม่ค่อยมานะช่วงนี้นะคูณ3เฮ้ย เอเข้าเพื่อนโอ้ย เก็บตัวคูณเก็บตัวคูณ งาม10แถว3โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่เพื่อน10แถว3เพื่อน โอ้โหเรือ เต็มหน้า10เป็นก็เจแถวแรกโอ้โหไม่เข้าให้กูสักตัว <laughs> จะว่าตาย ไหลไปเก็บตัวคูณ เก็บตัวคูณไอ้ชายบวกเพิ่มอีก1หมุนครับผม มาหน่อยมาหน่อย สวยงามพระราม8เปลี่ยนเป็น10เป็น10ไม่โอเค โอ้โหซ้ำนั่น เหมือนกูพูดคนเดียวอ่ะบอกเลย โอ้โหโดนแต่ตัวเล็กนะครับผม โอ้มึงไม่ต้องมาตีมมินิมอลก็ได้เพื่อน ว่าไปอีกหนึ่งครับ ไหลไปเพื่อน โอ้โห คูณ28เพิ่งได้2,500กูละอย่างเชื่อ โอ้ย ไอ้ชาย โอ้โห ว่าวรัว ว่าวรัว คือเท่าไหร่โอ้5,000ขาดทุน2,000กว่าทุกคน 6ตัวอีกแล้วไอ้ชาย อุ้ย แม่งเอ้ยกะ8คูณ3ชิบหาย ชิบหายบอกแค่นี้ ช่วยกูด้วยทุกคน โอ้ยว่าวอีกหนึ่ง ว่าวอีกหนึ่งครับ โอ้โหขนาดมีวาย กูจะบ้าตาย ไหลไป ไม่ต้องมาแบบมินิมอลก็ได้นะ ขอตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ สวย เจแถวแรกโอ้ ชิบหายแล้วครับทุกคนผมบอกแค่นี้เลย อยากเอาหัวโขก สองมุมสุดท้ายกูขอเน้นๆเถอะ สักรอบโอ้ยว้าว ว้าวอีกว่าแล้ว ยับ ยับ ถ้า9 10 7,500ป่ะวะ เอามัน7 100ถึง 7,500ป่ะ เดี๋ยวกูเบ็ด90นะให้มันจบๆเพื่อน โอ้โห6ตัวอีกแล้วกูไม่อยากดีใจเลย <laughs> ไม่อยากร้องไห้ อะไรของมันวะเนี่ย อุ้ยคูณ2ว่ะวันนี้ รอบนี้คูณ2ว่ะ เดี๋ยวเล่นช่วง6 โมงนู่น6 โมง ว้าวรัวๆ กูจบเกมนี้กูตรวจไตอ่ะบอกเลย โอ้โห ยังได้อยู่อ่ะ โอ้โห พี่จะบ้าตาย สวย ได้369โอ้ไม่ต่ออีก หนีไปครับผมไปให้ไกลสุดขอบฟ้าผมบอกเลย มาหน่อยเพื่อน เคลงแถวแรก ไม่ลงอ่ะ แล้วมีวายนะเอามากวนตีนกูไง เอามาย่อโมโหกูไง สวย ไหลไป เอาอีกไอ้ชาย สวยงาม สร้อยลงแถว3ไงก็เคลงแถว2แค่นั้นสวยเหมา2มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้ชายสวยงาม ไหลไปเพื่อน ไหลไปเพื่อนถุงเงินแถวแรกได้ไหมขอแหละโอ้โห เจลงว่ะ ดอกนี้4,000ยังไม่พอ ว่าวหนึ่งเอ้ยไม่ว่าวว่ะเคโดนมองไม่เห็นขออภัย sorry sorry หนึ่งรอบสุดท้ายผมขอเน้นๆแบบให้บ้านแตกอะเพื่อนโอ้โหเกลือ ไอ้ชาย ตลกมั้ง ไป โอ้โห กูซื้อ4รอบ6ตัวทั้ง4รอบ มันผิดปกติหรือเปล่า บั๊กหรือเปล่าคูณ3อีกต่างหาก เตรียมตัวไปหวันครับเตรียมตัวกลับบ้านบอกเลย อุ้ย สวยมาทันเวลาพอดีสร้อยจ๋าวายเกิดตัวเชื่อมต้องเข้าไปเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆไอ้ชายเจแถว2เอ้ย เหลือแถว3นี่ ว่าว1ครับแต่บอกว่าอีก1หมุน โอ้โห โอ้โหไป ยังไงต่อยังไงต่ออยู่เบเบ้เบเบ้ ขออีกหน่อยได้ปะไม่ได้ว่ะ อุ้ยสวย เพื่อน เพื่อน โอ้ยควรได้ต่ออีกสักหน่อยนะฮะทุกคนนะ ดอกนี้ 2,000 ครับอีก5หมุนนะ เราซื้อมา 7,500 นะทุกคน ไป คิวได้ปะ สวย สวย10แถว3เพื่อนคิวไม่ก็ได้โอ้ไม่มาสักตัว อีก3หมุนน่ะ ขอบ้านแตกได้ปะ บ้านแตกหรือจอจะแตกผมว่า อุ้ย อุ้ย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 เจลงเจลง ประตูไม่ลงว่ะ ดอกนี้ 9,000 ครับผมกลับมา 10,000 นะ ยังขาดทุนอยู่นะ โอ้ไม่พออีกไอ้ชาย ไปต่อ แม่งขอ5ไม่ได้แม่งให้4คูณ3อีกแล้ว น่ากลัวนะ ไหลไป ไหลไป ไหลเหมือนใส่น้ำอ่ะได้ปะ โอ้โหว้าวไปหนึ่ง ว่าวไปสอง วายมาแบบไม่มีประโยชน์อะ สวย สวยงามคิวลง ยังได้เจอยู่ ยังได้เจอยู่คิวลงแถวสามสวยโดนว้ายโดนเรือด้วยเป็นไงล่ะเยดโด เยดโดไม่มีตัวต่อว่ะขัดเคแถวสองนะ วายแม่งเกิดมาเฉยๆไม่มีประโยชน์ อุ้ยสวย ไหลไปเพื่อน มา อุ้ย โอ้ยนึกว่าว่าวกูอุ้ยตลอดอะ <laughs> โอ้โห สวยเพื่อน ถุงเงินได้ไหม ไม่ได้ แม่งเป็นเรือ โอ้โหไหลแบบมินิมอลนะครับ สองหมุนเพื่อนขอเอาหน่อยเอาหน่อย เออ ไป ผลักมาแถวแรกไม่มา โอ้โห ได้มา300ทุลักทุเลมาก ทุลักทุเลจัดๆทุกคน กูไม่ไปไหนเลยอ่ะ วนลูปนะครับผม สวย บวกเพิ่มมาดิ3เอาบวกเพิ่มอีก1อ่ะว้าว ว้าว ว้าวอีก ชิบหาย มาหน่อย โอ้ย โอ้โหทุกคนครับบอกเลยนะแม่งได้แต่ตัวเล็กๆนะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยเข้าเลยฮะ เอาไหลไปเพื่อน ผลักลงหน่อยแถวสอง ไม่ลงอีก เยี่ยม เยี่ยม ไป โอ้โห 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 กูอย่างละเชื่อ ไม่ไหวครับทุกคน เราลองมา ดูหมุนนอกอีกสักหน่อยนะ อย่างเชื่อครับไม่มาเลยสักอย่างนะกิเลน อะไรของมันวะ สวย สวย เอาอีก ไหลไปไอ้ชาย โอ้ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผม หน่วงอีก เล่นมาเกือบ20 นาทีนะครับบอกว่าตอนนี้ ยังไงสวย วายเกิดไอ้ชายไหลไปเพื่อนโอ้โห ไหลน้อยเกิน เยี่ยม ไม่มาเลย สวย ไหลไป กูละอย่างเศร้า กับกิเลนวันนี้ เศร้าจัด เพื่อน บอกเลย โอ้โห อุ้ยโดนดอกนี้สวย แต่ไม่ต่ออีกโอ้ย มังงึดเถนอมังงึดเถนอกิเลนมึงนี่มันเป็นจังได้ ชิบหายครับ โอ้กดเองอย่างเกลือเพื่อน กูไม่มีอะไรจะเสียและไอ้ชายกูบอกเลย แม่งไหลแบบมินิมอล มินิมอลอ่ะ ทุกคนรู้จักปะ เพื่ออะไร จบเห จบเห บอกเลย ไอ้ชายเอ้ยกูเล่นมาตั้งนานนะครับผมโอ้โหไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ลองทุกวิถีทางกิเลนวันนี้หนีเหอะ หนีไปให้ไกลครับผมอย่าไปอยู่ใกล้มันนะทุกคนนะ โอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมขอบคุณที่เสียเวลามาดูคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบมากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเหมือนเดิมคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้ทำตามด้วยเพื่อความบันเทิงเท่านั้นทุกคนกูไปแล้ว